คำเตือน นี่คือหนังสยองขวัญที่แม้แต่ผีก็ยังกลัว ภาพสุดระทึก พล็อตเรื่องชวนขนลุก และยังมีกลิ่นอายความเชื่อประเพณีท้องถิ่นของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เข้มข้น ทำให้หนังเรื่องนี้ยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก รีบไปเพื่อนซี้ของคุณให้ดูด้วยกันเลย เล่ากันว่าที่อินโดนีเซียมีอาชีพหนึ่งที่ทั้งแปลกและได้ค่าตอบแทนสูง ผู้ชำระล้างศพ ผู้ประกอบอาชีพนี้จะต้องใช้น้ำตาลจากต้นปาล์มทำความสะอาดร่างกายของผู้เสียชีวิตให้ทั่วถึง จากนั้นจึงใช้ผ้าฝ้ายเนื้อดีห่อหุ้มร่างอย่างสมเกียรติ แต่ตลอดกระบวนการนี้มีข้อห้ามสำคัญอย่างหนึ่ง นั่นก็คือขณะห่อหุ้มร่าง ห้ามปิดบังใบหน้าของผู้เสียชีวิต ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่ผู้ตาย จึงจะเข้าสู่การกลับชาติมาเกิดก่อนกำหนดได้ และทุกครั้งที่คุณทำพิธีชำระล้างให้บริสุทธิ์สมบูรณ์ คุณสามารถรับรางวัลนับพันรายการ แม่ของไลลาชื่อซิติ เป็นคนล้างศพที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่น แต่การสัมผัสศพบ่อยๆ ก็ย่อมจะติดสิ่งไม่ดีมาบ้าง วันนี้ซิติกำลังสวดภาวนาอยู่คนเดียวในห้อง ไม่ไกลนักมีเสียงแปลกๆดังขึ้นมา แล้วในวินาทีต่อมา ซีตี้รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ แต่เธอก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะอย่างเธอที่อยู่กับศพมาทั้งวันคนธาตุอัคนีอย่างซีตี้ ถึงจะเห็นผีก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ซีตี้มองไปทางซ้ายและขวาอย่างใจเย็น หลังจากแน่ใจแล้วว่าวิญญาณออกไปแล้ว นางจึงสวดภาวนาต่อไป ทันใดนั้นเองลูกสาวของนางไลลาก็ปรากฏตัวขึ้น ไลลาใฝ่ฝันอยากไปใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ และอยากหนีออกจากหมู่บ้านนี้ให้ได้ แต่แม่ก็ปฏิเสธนางอีกครั้งเพราะหน้าที่คนล้างศพต้องสืบทอดต่อไป และการสืบทอดนี้ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น ในฐานะที่เป็นลูกสาวคนเดียวของบ้าน แน่นอนว่าไลลาต้องสืบทอดกิจการต่อจากแม่ แต่เธอก็ไม่ยอมลดละ จึงทะเลาะกับแม่ใหญ่โตอีกครั้ง ทว่าขณะที่ทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอยู่นั้น ซิติกลับบังเอิญสังเกตเห็นกล่องข้าวบนโต๊ะ เมื่อเปิดออกมากลับพบว่าอาหารข้างในเต็มไปด้วยแมลงสาบ ซิติรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นภาพนั้น เธอก็รีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน แล้วเธอก็เตรียมอุปกรณ์ล้างศพ เพราะเธอรู้สึกได้ว่าจะมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิต และไม่นานหลังจากนั้น วิทยุในหมู่บ้านก็ประกาศข่าวการเสียชีวิตของป้าอาดา พอซิติเห็นดังนั้นก็รีบเดินทางไปทันที แต่ที่ไม่คาดคิดก็คือ สภาพศพของป้าอาดาจะน่าสลดใจขนาดนี้ ซิติกลั้นน้ำตาไว้แล้วทำความสะอาดศพให้เธอ แต่ที่ไม่รู้ก็คือเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นกับลูกสาวของเขา ไลลา คืนนั้นไลลานอนอยู่บนเตียงเตรียมตัวพักผ่อน แต่แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังตุ๊บๆอยู่ใกล้ๆ หู เธอรู้สึกว่าเสียงนั้นมาจากเพดาน แต่ขณะที่เธอลุกขึ้นเพื่อตรวจสอบ ทันใดนั้นเพดานก็พังลงมาเป็นหลุมไลลาไม่คิดมากรีบคว้าถังขยะมา เก็บกวาดของที่แตกหัก ตอนนั้นแม่ก็ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน และเกือบจะล้มลงไปกับพื้น โชคดีที่ไลลาช่วยประคองไว้ได้ทัน พี่ชายก็รีบวิ่งมาทันทีที่ได้ยินเสียง พี่น้องสองคนช่วยกันพาแม่กลับเข้าไปในบ้าน ตั้งใจจะให้แม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แต่ไม่คิดว่าแม่จะลุกจากเตียงขึ้นมาอย่างกระทันหัน แล้วหยิบเสื้อเปื้อนเลือดออกมาจากถุงพลาสติก ไลลาเดาว่านี่คือเสื้อผ้าของพี่สะใภ้อาดา เธอตั้งใจจะถามแม่ว่าพี่สะใภ้อาดาตายเพราะอะไร แต่แม่กลับไม่ยอมพูดถึง และยังสั่งไลลาว่าหลังจากล้างศพแล้ว ต้องเผาเสื้อผ้าของผู้ตายทิ้งด้วย และอย่าไปถามอะไรเกี่ยวกับผู้ตายอีกเลย ไลลาพยักหน้ารับคำอย่างว่าง่ายเพื่อให้แม่รีบกลับห้องไปพักผ่อนเธอก็แย่งเอาเสื้อผ้าจากมืออีกฝ่ายไปแต่ไม่รู้ว่าขณะที่ซีดีเดินผ่านกระจกกลับพบอย่างประหลาดใจว่าตัวเองในกระจกกลายเป็นรูปร่างของปีศาจไปแล้วซีดีจับหน้าตัวเองด้วยความไม่เชื่อโชคดีที่ใบหน้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่เธอกลับรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองกำลังจะหมดลง ส่วนอีกด้านหนึ่ง ไลลาขณะเผาเสื้อผ้าของอาดาก็พบกับรูปถ่ายหมู่ที่ถูกฉีกขาดแรกๆไลลาก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วหันกลับไปที่ห้องแม่และคุยกับอีกฝ่ายแต่ที่คอลาร่าไม่รู้ก็คือหลังจากคืนนี้แม่ผู้รักหล่อนที่สุดจะจากหล่อนไปตลอดกาลเมื่อความมืดมาเยือนคอลาร่าหลับไปแล้วแต่มีมือปีศาจลอบเข้ามา ต่อมาร่างกายของซีตี ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงประหลาดขึ้นเธอก็พบสิ่งที่น่าประหลาดใจแม่ลืมตาขึ้นมาไลลาคิดว่าแม่ตายแล้วเพราะเป็นห่วงตัวเองและพี่ชายจนกระทั่งเธอตรวจสอบศพแม่ถึงได้พบว่ามีบางอย่างผิดปกติส่วนอีกด้านหนึ่ง ไลลาก็เห็นเหตุการณ์น่ากลัวเช่นกันเธอมองเห็นอย่างพร่ามัวกลางกลุ่มคนนั้นมีศพอยู่สามศพนั่งอยู่แล้วก็พุ่งเข้ามาหาฉันด้วยไลลาตกใจตื่นขึ้นมาทันทีโชคดีที่พี่ชายรีบปลอบเธอก็ค่อยๆสงบลงแต่ไม่คิดว่าขณะที่ไลลาจะกลับบ้านไปพักผ่อนเธอกลับเห็นแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วอีกครั้งไลลาเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งตามไปแต่พอเธอเข้าไปในบ้านแม่ก็หายไปอีกครั้ง เหลือเพียงจีวรผืนเดียวอยู่บนพื้นไลลาเก็บเสื้อผ้าขึ้นมาด้วยความสงสัยไม่รู้ทำไมบนพื้นก็มีลวดเส้นหนึ่งโผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหันและมันก็เสียบเข้าไปที่ฝ่าเท้าของไลลาพอดีและในขณะนั้นแล้วก็เกิดเรื่องที่น่าขนลุกยิ่งกว่าขึ้น ทางด้านพี่สาวของแอนนาเธอก็เจอกับเรื่องประหลาดเช่นกันเธอพบว่าประตูตู้ในบ้านเปิดออกเองโดยไม่ทราบสาเหตุกำลังจะเอื้อมมือไปปิดแต่ประตูตู้กลับปิดลงเองโดยอัตโนมัติพี่สาวของแอนนาก็ลองหมุนลูกบิดดูอีกครั้งแต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถเปิดประตูตู้ได้ขณะที่พี่สะใภ้แอนนากำลังงงงวยอยู่แล้วประตูตู้ก็เปิดออกอีกครั้งต่อมามือผีก็โผล่ออกมาจากข้างใน นาทีระทึกลูกชายของพี่สะใภ้แอนนาหรือผมยาวก็วิ่งมาทันทีเขาตะโกนเรียกชื่อแม่ แต่กลับพบว่าเธอยืนนิ่งอยู่กับที่และกำลังอาเจียนเลือดดำผมยาวตกใจกลัวพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแต่ประตูห้องแม่กลับปิดลงอย่างกระทันหันไม่ว่าพี่ชายผมยาวจะพยายามแค่ไหนก็หมุนลูกบิดประตูไม่ได้หลายสิบนาทีต่อมาพี่ชายผมยาวก็สามารถเปิดประตูห้องได้ในที่สุดแต่ทุกอย่างก็สายไปเสียแล้ว ไม่นานข่าวการเสียชีวิตของพี่สะใภ้แอนนาก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้านและพี่ชายก็พบกับไลลาแล้วอยากให้เธอไปช่วยพี่สะใภ้แอนนาอาบน้ำชำระล้างแต่ตอนนี้ไลลายังจมอยู่กับความเศร้าโศกจากการสูญเสียแม่จึงปฏิเสธคำขอของพี่ชายเธอนอนอยู่บนเตียงและระลึกถึงแม่แต่แล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นข้างหูอย่างกระทันหันไลลาช่วยฉันด้วย ไลลาสะดุ้งตื่น เธอตัดสินใจส่งศพพี่สะใภ้เป็นครั้งสุดท้าย หลังจากเตรียมของใช้ในการอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว ไลลาเดินไปยังศพของพี่สะใภ้แล้วก็เผลอเปิดปากของพี่สะใภ้ดู อยากดูว่าพี่สะใภ้มีเศษเหล็กอยู่ในปากเหมือนแม่หรือเปล่า แต่ก็ไม่พบเศษเหล็กเส้นใดๆ สุดท้ายก็ไม่พบอะไรเลย ไลลาคิดว่าตัวเองคงคิดมากไปเอง แล้ววินาทีต่อมาพี่สะใภ้แอนนาลุกนั่งขึ้นมาอย่างฉับพลัน แล้วก็ลูบท้องตัวเองเบาๆ ไลลาเดาว่าการกระทำของพี่สะใภ้แอนนาอาจจะกำลังบอกใบ้บางอย่างอยู่ จึงได้เปิดเสื้อผ้าของอีกฝ่ายออก แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ในท้องของพี่สะใภ้แอนนาจริงๆแล้วมีลวดเส้นหนึ่ง หลังจากทำพิธีแล้วทุกคนจัดงานศพให้กับพี่สะใภ้แอนนา ส่วนไลลาไปที่บ้านของพี่ชายผมยาว ที่แท้ก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน พี่ชายผมยาวก็เคยมาที่บ้านไลลา ขอร้องให้เธอทำพิธีให้แม่ของเขา แต่ตอนนั้นไลลากำลังเสียใจมาก เลยปฏิเสธคำขอของอีกฝ่ายไปตรงๆ แต่ครั้งนี้ที่ไลลาเดินทางมา ตั้งใจจะมาขอโทษ กลับได้รู้ความลับอันน่าตกใจอย่างไม่คาดคิด หนุ่มผมยาวอ้างว่าการตายของแม่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มีคนลงอาคม เพราะเขาเห็นกับตาว่าแม่ของเขาอาเจียนเป็นเลือดดำ ก่อนตายยังเรียกชื่อนูอยู่ตลอด พูดจบพี่ผมยาวก็หยิบอัลบั้มรูปออกมา ข้างในเป็นรูปถ่ายหมู่หกคน มีทั้งพี่สะใภ้แอนนา พี่สะใภ้อาดา พี่สะใภ้ซิติตรี และพี่สะใภ้ตูตี และผู้หญิงอีกคนชื่อนู แต่เสียดายเพราะมุมกล้อง พี่ผมยาวเลยดูหน้าตาของนูไม่ออก พูดถึงตรงนี้ พี่ผมยาวก็ไปหาของอย่างอื่นในบ้านต่อ แต่คาร่าแอบเอาภาพนี้ไป แล้วรีบหนีไป แต่ระหว่างทางเธอกลับเจอพี่สะใภ้เทอรี่ ดูท่าไม่ค่อยดี ฉันแน่ใจว่านี่คือคำสาป พูดจบพี่สะใภ้เทอรี่ก็รีบจากไป ส่วนคาร่าก็มายังสุสานเพียงลำพัง เพื่อพิสูจน์คำพูดของภรรยาของเทอรี่ไลลาขุดหลุมฝังศพของภรรยาของอาดาขึ้นมา ที่น่าประหลาดใจก็คือ ร่างของเธอกลับมีลวดเหล็กอยู่ข้างในจริงๆ แต่ก่อนที่ไลลาจะตั้งสติได้ เธอก็ถูกศพล้อมรอบไว้ ด้วยความพยายามของไลลา พี่สาวของตูตี้ก็ยอมบอกความจริงในที่สุด เธออ้างว่านูเป็นผู้หญิงไม่ดีทำลายชีวิตคู่ของหลายๆคน จริงๆแล้วมันก็แค่ข่าวลือที่ไม่มีหลักฐาน แต่ว่าบรรดาหญิงชาวบ้านกลับถูกความอิจฉาบดบังสติ เลยรวมตัวกันขึ้นมาเพื่อประณามนาง ส่วนผู้หญิงที่ตายไปเมื่อเร็วๆนี้หลายคน ก็เป็นหนึ่งในกองทัพที่ไปประณามและขณะที่ป้าตูตี้กำลังจะเล่าต่อ ร่างกายเจ็บปวดไปหมดอย่างทนไม่ไหว ฉันเจอนี่อยู่ในปากแม่ ทุกศพมีริฟอยู่ด้วย ถ้าแม่ป้าไอดาและป้าแอนนาถูกสาปแช่งล่ะ คุณอยากฟังความจริงไหม พี่สะใภ้เทรี่กำลังจะพูดต่อ แต่เพียงชั่วพริบตากลับกลายเป็นคนละคนไปแล้ว ออกไปจากหมู่บ้านซัก อีชั่ว ไปให้พ้นไม่ขี้เหร่ ออกไปจากหมู่บ้านซัก ไปตายซะ ต่อจากนั้นพี่สะใภ้เทรี่ก็ล้มลงไปกับพื้น ไม่นานเธอก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วไลลาก็กลับไปที่บ้านของเธอ มองดูรูปถ่ายหมู่ขนาดใหญ่ ทันใดนั้นเธอก็จำได้ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา พี่ชายของเธอได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อลิคา และลางสังหรณ์บอกเธอว่าอีกฝ่ายอาจจะเป็นลูกสาวของนู จึงใช้จังหวะที่เงียบสงบยามวิกาลไลลาแอบมาที่บ้านของลิกา แต่ขณะที่เธอกำลังตรวจดูสถานการณ์ภายในบ้าน กลับเผลอทำแก้วน้ำล้มไลลาจึงรีบเก็บกวาดพรมที่เปียกน้ำ แล้วก็พบโดยบังเอิญว่าหนึ่งในแผ่นพื้นกลับกลายเป็นว่ากลวงดังนั้นเธอจึงค่อยๆเอาแผ่นพื้นออก ที่น่าตกใจก็คือ ข้างในกลับมีรูปถ่ายขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ นอกจากนั้นไลลายังพบกับกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่ง ซึ่งเขียนว่าลิการักแม่ ขณะนั้นไลลาจึงรู้ในที่สุด สาเหตุของเรื่องทั้งหมดก็คือ ลิกา จุดประสงค์ก็เพื่อฆ่าผู้หญิงทุกคนในหมู่บ้าน เพื่อแก้แค้นให้กับแม่ของตัวเอง เมื่อนึกได้เช่นนั้นไลลาจึงตัดสินใจไปหาพี่สะใภ้เทรี่เพื่อบอกความจริง แต่ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะถูกผีเข้าอีกครั้ง และครั้งนี้ที่สิงอยู่ในตัวเธอคือพี่สะใภ้ตูตี้ที่เพิ่งเสียชีวิตไป ไลลาขนลุกทันที เธอไม่เชื่อว่าพี่สะใภ้ตูตีเสียชีวิตแล้ว ขณะนั้นวิทยุในหมู่บ้านก็ดังขึ้นอีกครั้ง เราเกิดมาจากพระเจ้าและจะกลับคืนสู่พระเจ้า ตูตีอาราบีปัดมา ธิดา เสียชีวิตเมื่อเที่ยงคืน ไลลาจึงรีบไปที่บ้านพี่สะใภ้ตูตีเพื่อตรวจสอบสถานการณ์แต่กลับได้เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในชีวิต ศพของพี่สะใภ้ตูตี้ตายอย่างน่าสยดสยองมากยิ่งกว่านั้นตาและปากของเธอก็เต็มไปด้วยลวดไลลาช่วยดึงลวดออกให้เธอไม่นานชาวบ้านก็มาที่นี่กันหมดพวกเธอตั้งใจจะมาส่งพี่สะใภ้ตูตี้เป็นครั้งสุดท้ายแต่ไลลาอยู่ๆก็ลุกขึ้นยืนเพื่อป้องกันไม่ให้ลิกาฆ่าคนอีกเธอเปิดเผยต่อหน้าทุกคนว่าลิกาคือฆาตกรฆาตกรฆาตกร ฆาตกรไลลาคุณใจเย็นๆหน่อยอย่าปล่อยให้ความผิดกลายเป็นของคุณพูดจบลิกาก็จากไปแต่ที่แปลกก็คือตั้งแต่เธอกลับไปหลายคนก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นต่อเนื่องท่าทางแต่ละคนก็ดูประหลาดประหลาดบรรดาผู้หญิงทนไม่ไหวแล้วพวกเธอแน่ใจว่าเป็นคาถาอาคมของลิกาอีกแล้วจึงถือไม้กระบองตรงไปที่บ้านของลิกาและฉากนี้ช่างเหมือนกับตอนที่นูถูกปิดล้อมเหลือเกินพวกเธอฉีกผมของคารีไม่หยุดและเอาหน้าของเธอไปถูกับตาพวกคุณเคยทำกับแม่ฉันแบบนี้มาหลายปีแล้วไม้กระบองตกลงมาเหมือนฝนตกพี่ชายได้ยินเสียงจึงรีบวิ่งมาเขาเพื่อปกป้องน้องสาวถูกไม้กระบองตีเสียชีวิตในทันทีจนกระทั่งเวลานั้นพวกผู้หญิงจึงหยุดลงเสียทีไม่มีใครอยากรับผิดชอบในข้อแล้วก็ต่างแยกย้ายกันไปเหลือไว้เพียงศพสองศพที่บอบช้ำเต็มไปด้วยบาดแผลและเสียงร่ำไห้ของไลลาที่ไม่หยุดขณะนั้นเองไลลาได้รู้แจ้งในที่สุดไม่ว่าจะเป็นผีหรือวิญญาณร้ายที่น่ากลัวเพียงใดก็ยังสู้สิ่งที่แอบซ่อนอยู่ในความมืดมนไม่ได้น่ากลัวจริงๆ ภาพยนตร์เรื่องพิธีอาบศพใช้พื้นฐานความเชื่อพื้นบ้านของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะที่แสดงให้เห็นถึงบรรยากาศที่น่ากลัวยังถ่ายทอดความเป็นมนุษย์และอคติได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วยเมื่อข่าวลือฝังลึกอยู่ในใจผู้คนความจริงมักจะไม่สำคัญเท่าไหร่ วิญญาณเร่ร่อนและผีดิบไม่น่ากลัวเท่าไหร่สิ่งที่น่ากลัวมักเป็นความมืดมนในจิตใจของมนุษย์เอาล่ะเข้าวันนี้ขอจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ดิฉันคือหอมหมูและพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ